สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งนะครับ เจอกันอีกแล้วครับวันนี้มายิงปลาบนบกครับสะพานบ้านกระช่อรากนะครับ ตรงนี้เลย ที่ยิงปลากายผิดวันนั้นนะ ผมตั้งอยู่ตรงนี้ปลามันขึ้นนี่ ผมกล้องตั้งนู้น วันนี้มีสายรัดหัวแล้วสั่งของมาเมื่อวานครับ วันนี้เอากล้องใส่หัว คอยติดตามรับชมให้กำลังใจกันนะครับ วันนี้มาแต่เช้าหน่อย7 โมงเช้า มาลองดูว่าตอนเช้าปลามันจะขึ้นหรือเปล่า วันนั้นผมมาตอนเย็นขอติดตามรับชมกันครับพี่น้อง วันนี้ก็มากับปืนกระบอกเดิมครับ ไม้สัก เพิ่มเติมคือ ไปเปลี่ยนรางมาแล้ว ไปเปลี่ยนรางนี่ใหม่ แต่ก่อนเป็นรางไม้สักชัก75ครับ วันนี้ ที่ขึ้นต้นไม้ยิงวันนั้นตกแตก แล้วผมซ่อม น้าแอมบอกเอาไปเปลี่ยนรางเลย ก็เลยเอาไปให้นายแอมเปลี่ยนให้ นี่นะครับ เป็นไม้มะค่าแต้นะครับ รางมะค่าแต้สีดำสวยเลยครับ ใส่กับ ท้าย ไม้สักนะฮะ ใส่ยางแปซิฟิก ตัด18 เซน ครึ่ง 2 เส้น ช่วงชักตัวนี้85 เซนนะครับ รางมะค่าแต้นะครับ มาคอยติดตามรับชมกันครับว่ามันจะหมานเหมือนเดิมหรือเปล่า ปืนกระบอกนี้ ยางเมื่อวานนี้ผมใส่เส้นเดียว ตัด 21 เซน ผมมาลองยิงดูระยะ ยางแปซิฟิกนะ ระยะประมาณ 10 เมตรเนี่ย ได้อยู่ยิงเข้าเป้าอยู่ แต่ถ้าระยะ ประมาณ 20 เมตร ลูกตก เมื่อคืนผมเลยไปมัดยางเพิ่มอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ตัดยางเดิมที่เป็น 21 เซน ให้เหลือ 18 เซนครึ่ง ตอนนี้ขึ้นพอดีครับ แต่รู้สึกว่ามันจะ นิ่มไปหน่อยนึงหรือว่าเป็นเพราะยางแปซิฟิกนิ่มหรือเปล่าไม่รู้นะ ช่วงชัก 85 นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ย้ายหมายอุ้ยปลาชะโดพี่น้อง โอ้ ย้ายหมายมาทางนี้นะครับ ย้ายหมายมาแล้วเพราะว่า ตรงนู้นไม่มีปลาขึ้นให้ยิงนะครับ กี่เห็นจะโดขึ้นตรงนี้นะพี่น้อง คอยติดตามรับชมกันนะครับ ไม่โดนอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยิงยังไงวะคือไม่โดนจริงวะ ปลาวิ่งปู้เลย บ่ถือกว่ะ เป็นยังไงวะมันคือบ่ถือกเนาะ ไปแล้วครับไปแล้วครับโดนนะครับ โดนนะครับ โดนแล้วพี่น้องโดนแล้วปลาชะโดครับ วิ่งนะครับ อ้าวหลุดหรือเปล่าคือเบาแท้ เฮ้ย หลุดว่ะ เฮ้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด มันวิ่งสวนวิ่งสวน ไปแล้วครับ ปลาชะโดนะครับ ขึ้นจิบน้ำระยะประมาณ15 เมตรนะครับ ดึงดึงดึงสายอย่าให้หย่อนนะครับ มันจะวิ่งสวนมานะครับจับ กระบอกแน่นๆนะครับ ระวังมันกระชากนะครับ โดนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ขึ้นมาจิบน้ำครับ บุ๊บนะครับ โดนตัวไหนมันไม่รู้ โอ้เต็มเต็มลำตัวครับ โอ้โหกับกุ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 บ เอาเต็มเต็มลำ เดี๋ยวผมซ้ำอีกทีดีกว่า มัดไว้กัน เต็มครับตรงนี้ มัดไว้นี่นะ ดึงมือเลยครับยางแปซิฟิก เดี๋ยวซ้ำกันเลย ยิงตรงคีบ ยังไม่ตายนะครับ มันหยุดเหนื่อยมัน เดี๋ยวซ้ำเอา รอมันนิ่งๆก่อน มันน็อกไป โดนเต็มลำตัวเลยนะ นิ่งนะครับ โอเค ไปเยอะ เสียงแรงมาก ช่วงชักตัวนี้85นะครับ หมานแล้วพี่น้อง ช่วงชัก85ยางแปซิฟิก2เส้น14มิลตัด18เซนครึ่งนะครับ ใจต้องลงไปเอาอ่ะพี่น้อง ติดก็ไผ่นี่ งานเข้าอีกแล้ว ลงน้ำก่อน โอ้ตกน้ำเลยเนี่ย เป็นหน้าผาชันแฮะ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> เกือบเบรกมาอยู่ เฮ้ย โอ้ โอ้โอ้ตาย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 กูตาย สั่นเห็นไหม ชันเลยนะเนี่ยลงไว้นี่เรียบร้อยเลยนะจมเลยนะเนี่ย ดูความลึกของมัน ลากก็ไผ่นี่ขึ้นมา ติดแหนงไผ่นี่แหละ โอ้ รักทุเลครับ ดอกแรกโดนเต็มเต็มลำตัวครับ โอ้บาทที่สองก็เกือบไม่ถูกเนี่ยเห็นไหม เข้าแก้มนี่ทะลุออกนี่หน่อยเดียว ถอดลูกดอกออกเลยครับ แล้วดึงเชือกออก ดึงเชือกออกเลยครับเนี่ย นี่บาทแรก เข้านี่ครับทะลุนี่เต็มเต็มลำตัวครับ เดี๋ยวหมานแล้วครับหมานอีกแล้วครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับประมาณ3 โลพี่น้อง โอเคนะครับปลาชะโดวันนี้มา test ปืนใหม่นะครับนี่ครับผลงานได้แล้ว1แต้มนะครับ คือมา test รางใหม่นะครับ ตัวนี้ผมเอาไปเปลี่ยนราง จากเมื่อก่อนเป็นรางไม้สักที่มันแตกนะครับแล้วผมเอาน็อตยึดตรงนี้2ตัว บีบกัน อันนี้ก็ไปเปลี่ยนรางมาใหม่เป็นราง ไม้มะค่าแต้นะครับสี ดำกริบนะครับ <laughs> เข้า ตัดกับ ท้าย อย่างชิ้นเชิง <laughs> สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาเทสแล้วก็ยังหมานเหมือนเดิมครับปืนกระบอกนี้ จัดไปครับ ปลาชะโดครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วก็ ฝากแว่นตาด้วยนะครับนี่ แว่นตัดแสงโพลาไรซ์นะครับใครที่ ชื่นชอบแว่นตัดแสง ใครที่อยากได้แว่นไปยิงปลานะครับใส่แล้วมองเห็นปลาชัดเจนนะครับ ไม่เห็นท้องฟ้าตัดแสงสะท้อนจากท้องฟ้าออกไปนะครับตัวนี้180 บาทนะครับสนใจก็โทรมาซื้อได้เลยนะครับ 0884597467 หรือ add ไลน์มาก็ได้ ID ไลน์ก็ eak 1627จัดไป เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ